พวกนี้ไม่เห็นแก่ตัว
วันหนึ่งวันหนึ่งได้กี่เที่ยวอะนะ
มันก็ไม่แน่นะ
เหรอ
มันเอาไม่ได้หรอก
อืม
เพราะว่าบางทีก็ได้50 บาท 10 บาท 80 บาทเนี่ยบางทีบางวัน นะ แต่ถ้าเป็นวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยนะจะพอได้ลุ้นหน่อย
อ๋อ
ก็ยังพอได้ลุ้นน่ะ แต่วันธรรมดาไม่ได้เลย อยู่ตรงนั้นอ่ะ
ดีก็อยู่เฉยๆใช่ไหม แต่มันก็เหนื่อยเหมือนกันนะ
มันก็สนุกดีอ่ะ
<laughs>
เพราะว่า ประเด็นเรามีคือ หนึ่ง เราไม่มีแฟน
อ๋อ
ไม่มีลูก
อืม
ยังไงก็ได้
ใช่
ถ้าเรามีแฟนมีลูกอยู่ไม่ได้
<laughs> เรียบร้อยเลยเนาะ
ใช่ อย่างผมเนี่ยบ้านผมก็มี
อื
แต่ผมไม่อยู่บ้าน
ม เบอร์
ผมมานอนเล่นอยู่ตรงนี้ แฟนไม่มี ก็ไม่ต้องเดือดร้อนอะไรแล้ว
ใช่
อยู่แบบสบายๆ
กินยังไงก็ได้เนาะ
ไปเย็นข้าวสองถ้วยก็พอแล้วอยู่ได้ละ
ใช่
พอ
ตอนขามานั่งรถสกูตเตอร์อะไรนะ ไฟฟ้าลุง <chuckles>
ที่ละลายสีเหลืองไหม
ฮะ
ที่ละลายสีเหลืองไหม
ขับมีไม่รู้ว่า มีกี่คันน่ะ
ที่มันมีคันเดียวแหละ
เออก็คันเดียวแหละ
สีเหลืองอ่ะ
อืม แต่ละวันเนาะ ชีวิตคนเราแต่ละวันนี่ อืม
มันก็ต้องดิ้นรนอ่ะ
เออ
ไม่ดิ้นรนก็ อยู่ไม่ได้ มีครอบครัวด้วยนะยิ่งใหญ่เลยอ่ะ
เออ <chuckles>
ถ้าเราไม่มีครอบครัวมันก็ปกไป
ก็สบายหน่อย
มีครอบครัวนะโห ดิ้นไปเถอะ วันนี้จะได้เท่าไหร่
เนาะ พูดคุยกับลุงขับลุงถีบสามล้อค่ะ